มาดูที่ว่าเรือน้ำแดงในน้ำสิงห์ธนพลสิงห์ร้ายจากไผ่ขวางวันนี้เจอกับเรือบางกระทุ่มในนามพรแม่บุญช่วยแม่บุญช่วยนั้นไต่บนตลบกับตลาดมาเลยครับพี่จ้อยพี่จ้อยจะภายในแซงหนีได้หรือไม่มาเจอกับสิงห์ธนพลจากไผ่ขวางก็บอกว่าเรือดังเรือดีจากจังหวัดพิจิตรเข้าไปบนตลบกับตลาดมาเลยต่างคนต่างกันต่างคนต่างเปิดพรแม่บุญช่วยพายหนีแล้วจ้า
พอหนีแบบนี้เขาเรียกว่าหนีแม่น่าจะอันตรายหรือเปล่าห้องน้ำแดงสิงห์ธนพลวันนี้ไม่รู้เป็นไรครับแพ้ภายใต้แบบนี้ลงน้ำแดงน้ำแดงลงน้ำแดงสิงห์ธนพลสิงห์ธนพลกัดเป็นรถจะมาที่ว่าระยะมันไประยะกลางห้าสิบเมตรสุดท้ายลงน้ำแดงลงน้ำแดงสิงห์ธนพลพอแม่บุญช่วยพอแม่บุญช่วยรู้ว่าวันนี้ไม่ใส่ขวไม่ได้ใส่ขาแล้วโอ้โห สิงห์ธนพลก็ วางไปพายปล่อยให้พอแม่บุญช่วยไหลเข้าเส้นชัย
ใช่ครับก็ไม่ไหวครับสำหรับสิงห์นะบนครับปล่อยให้แม่บุญช่วยครับเป็นฝ่ายชนะไปครับในเที่ยวนี้ครับในร่องน้ำน้ำเงินครับ
ก็ถือว่าแปด